ฉันเลิกกับเทนตอนที่ฉันอายุได้35 ปี
ให้ผมไปส่งไหม
ไม่จำเป็นอ่ะ มันไม่ใช่ทางผ่านคุณซะหน่อย
คุณว่าทำไมเราสองคนถึงเป็นแบบนี้
เราเคยสัญญากันไว้ว่าจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตไม่ใช่หรอ
งั้นผมกลับก่อนนะ
ยังไม่ทันไรเลย เราก็เลิกกันซะละ หลังจากที่เลิกกับเทน ฉันไม่ค่อยอยากจะกลับบ้านเลย ว่างๆฉันก็จะไปร้านกาแฟ เมื่อก่อนเนี่ย ฉันกับเทนเนี่ยชอบมาร้านนี้กันมากเลย ท้ายที่สุดแล้ว เราก็ต้องต่างคนต่างอยู่ เทน
แอร์เหรอ
นี่มันปี 2557หรอ
คุณคือแอร์ที่มาจากมี2568จริงเหรอ
ใช่อ่ะ ของขวัญชิ้นเนี้ย เทนตั้งใจที่จะให้แอร์ตอนที่แอร์เรียนจบใหม่ๆ และในกระเป๋าใบนั้นน่ะ เทนเก็บช็อกโกแลตที่แอร์ชอบเอาไว้ด้วย
นี่ คุณทายถูกหมดเลยอะถ้าเกิดว่าคุณมาจากปี2568จริงๆเนี่ย ตอนนั้นเราแต่งงานกันหรือยัง มีลูกกันหรือยัง หรือว่าความสัมพันธ์ดีอยู่ไหม
ไม่อะ เราหย่ากันแล้ว
เป็นไปไม่ได้อะหรือว่า ตอนนั้นเทนไม่ดีกับแอร์เหรอ หรือว่า แอร์นอกใจเทนเหรอ
ไม่หรอก เทนดีมาก แล้วเราสองคนก็รักกันมาก ไม่มีปัญหามือที่สามด้วยซ้ำอะ
โกหก ถ้าไม่มีใครนอกใจกันเนี่ย เราจะหย่ากันทำไมอะ เทนต้องไม่ดีกับแอร์แน่ๆเลยอะ มันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลยใช่ปะ
นี่ดูเหมือนว่า เทนรักแอร์มากขนาดนั้นเลยเนาะ
มันก็แน่อยู่แล้วอะ
ช็อกโกแลตกล่องเนี้ย แอร์ตั้งใจจะไว้ให้เทนตอนวันวาเลนไทน์อะ แต่แอร์คงไม่ได้ให้แล้วแหละ
ของนี้มันสวยมากเลยอะถ้างั้นเทนจะรีบไปสารภาพรักกับแอร์ มันต้องสำเร็จแน่ๆ ผมในตอนอายุ17เนี่ยเคยเจอคุณมาก่อน ขอบคุณมากเลยนะสำหรับกล่องนี้ทำให้ผมกล้าสารภาพรัก และตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วล่ะที่จะขอเธอแต่งงานในวันวาเลนไทน์
เธอก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ ว่าสุดท้ายยังไงก็ต้องเลิกกันอะแล้ว ทำไมยังไปขอเธอแต่งงานอยู่อะ
ยังไงเราก็ไม่มีวันเลิกกันแน่นอน เพราะในตอนนี้เนี่ยเรามีความสุขมาก และในอนาคตเราก็จะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม
ตอนฉันอายุ25ฉันก็คิดแบบนี้แหละ แต่สุดท้ายความรักมันก็คือความรักปะ มันย่อมมีวันหมดอายุเสมอ ทีหลังถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดดิเทน เทนรู้ไหมว่าตั๋วใบนั้นน่ะกว่าแอร์จะหามาได้มันยากแค่ไหนอะ
คือแอร์ลูกค้าเขาเปลี่ยนเวลานะกระทันหันเทนก็ทำอะไรไม่ได้อะแอร์เดี๋ยวก่อนนะแอร์
นี่เทนเอาเงินที่เราเก็บไว้ซื้อบ้านน่ะไปให้น้องชายเทนยืมเหรอ
แอร์เทนสัญญานะเทนจะรับงานให้มากกว่านี้อ่ะอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเงินดาวเก็บได้แล้วอ่ะ แอร์ขอโทษนะที่ผมยุ่งเกินไปจนไม่มีเวลาซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณเลย แต่ผมก็โอนเงินเข้าบัญชีคุณแล้วนะ <laughs> โอเคนะ
และสุดท้ายเราสองคน ก็เกลียดกันมาก
ผมทำให้คุณผิดหวัง แล้วผมก็ทำงานหนักเพื่อให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ผมกลับมองข้ามความรู้สึกของคุณไป ผมสัญญา ว่าผมจะไม่ทำอะไรผิดพลาดแบบนั้นอีก แล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะไปขอเธอแต่งงานแล้วยังไงก็อวยพรให้ผมประสบความสำเร็จด้วยนะ ไปก่อนนะ
ขอให้สมหวังกับตัวฉันในอดีตแล้วกันนะ
แอร์เราคืนดีกันนะ
อะไรนะ ปี2568เราหย่ากันเหรอ เห็นนอกใจแอล
ไม่ใช่หรอกแอร์ บางทีความรักของเราเนี่ยมันอาจจะหมดอายุแล้วก็ได้นะ
แต่แอร์ว่าไม่ใช่หรอก แอร์เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่เก่งอะ แล้วแอร์ชอบพูดแทงใจเทนประจำเลย แต่ก็ยังดีนะ ที่เทนยังทนอยู่กับแอร์ได้อะ มันทำให้แอร์อยากจะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้น เพื่อที่เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ นี่เทนก็ ย้อนเวลากลับไปได้เหมือนกันเหรอ
บางทีพระเจ้าเนี่ยอาจจะให้โอกาสเราอีกครั้ง ลืมอดีตเปลี่ยนตอนจบ แอร์ เทนขอโทษนะ ที่ผ่านมาเทนแค่อยากให้แอร์มีชีวิตที่ดีขึ้นจนมองข้ามความรู้สึกของแอร์ไป
ไม่หรอก ที่ผ่านมาแอร์ก็คงไม่ดีพอเหมือนกันนะ เวลาแอร์มีเรื่องอะไรแอร์ก็เก็บไว้คนเดียวอ่ะไม่ค่อยพูดให้เทนฟัง
ดีนะเนี่ยที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่แยกจากกัน งี้ความรักของเราเนี่ยก็อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ